นักมวย
พ้นนวมไหมนัว ไม่จำรู้ เข้าใจไหม นะ เข้าใจใช่ไหม
ไม่รู้อะไรอ่ะ แล้ววันนี้ฉันจะไปวันนี้เลย แม่ ไม่อย่าตามลูกไปอีกนะอับอายขายหน้าเขาก็ใจไหมอ่ะ แม่รู้อะไรแต่งตัวไม่อินเทรนเลยอ่ะ
แม่ว่าแม่ไม่อินเจนรุ่นก็อินเจนอยู่ แม่ปวดเจ้าโหกไปกลางแล้ว อย่างนี้อินเจนอยู่ เกลียดเจียดูกูมันตกลุกเลยใช่แต่จริงเด็กอย่าไปกล้องเกลียด เวทนามันโลกกูก็เหมือนมึงวะจัดไปประกวดร้องเพลงเออเป้ปน ร้องเพลงเออรู้ร้องเพลงพี่อะไรก็มัน ไปประกวดร้องเพลงกูตั้งมาร้องเป็นมาโลกร้องเพลง
ลองเปล่า
ว่าเพลงของใครอ่ะ
เพลงของจ๋าเอาหรอใช่
วันนี้ร้องให้ปอฟัง
ว่าใจจริงๆจังกาวจริงๆกาวกาว ใส่เสื้อจุฬากาวกาวแบกกระเป๋าบ้านยาจิกัน
โรปาจ้าพี่เลย แล้วไงปลายเม็ดเต็มอยู่เด็กจริงหัวใจเราเป็นหัวใจแหละปักไปประกวดทำเปลี่ยนเลย จริงปากนั่งฮีตามไปกันไม่จัดเลย เออแต่กูเรื่องประกวดร้องเพลงกูไม่ลุกไอ้ประกวดกับประกวดกูเคยตกแล้วไปจองแก๊สเหมือน รายการน้อยไอ้รายการจุ่มปรึงจุ่มตั้งเยอะเออ เออไอ้จุ่มตั้งเจียงตองอัน กูจัดร้อยไปประกวดแปรปนปลื้อเจียงไม่ดีเจียงดีนี่แต่ว่าอาจารย์หนวมแกตัดสินไม่ให้ อาจารย์หนวมน้อยแต่ว่าอาจารย์เล่าให้ฟังเน่าเยอะเออเน่า อาจารย์เน่าเอออาจารย์เน่ามัน แกตัดสินกี่โจ้เบอกี่โจ้เออกี่โจ้โลกกู ที่จริงแกไม่รู้ปลื้อแกตัดสินเพื่อแกว่าจะเล่าให้ฟัง เช้าที่หนึ่ง เสียงใจได้ ลูกคอลูกเอื้อนเข้าทีแต่จะโพกเล็ก อาจารย์เนาให้สามคะแนนวับ ร้อยเช้าที่สอง หัวนมตะลูกจมเนา เสียงไม่เข้าไหนเอาไปแปดคะแนนวับ ไปได้นู่กันแล้ววับ เป้กูไม่จบไปตรงแล้วเดี๋ยวโยกโอ้ มันจบไปแล้วเออ จะตีตำปลื้อ อย่าจริงรำการตุกจริงปะน่าแต่เกิดขึ้น คือแต่น่ากล้าที่กูจริงมันจะไกลไปแล้วแต่กูมาถ้าได้ไปกรุงเทพกูไปสักทีไปน้อยที่ไปเต้นที่ในปั๊บ นี่ก็ที่ในปั๊บก็อยากในปั๊บได้เลยโบจูยังอายุไม่มากยังพอได้ปั๊บ กูกี่ตีกับนี่ปั๊บแล้วเลยนะ เอาเรื่องจริง ที่ไปไหนแล้วมาดิ
ก็ลูกจะไปวันนี้อะแม่
มึงอย่าไปแต่มึงเชื่อแม่แต่แม่มึงแลกให้โลกฟัง
ก็จะไปทำไมอะไปแล้วรำคาญ
อีบาลีมาเดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวเต้ ไปไหนแล้วอะวะโยเปือนตำไรกับกูไม่ปักไปตามอย่าไม่ปักไป เห็นไหมมันดื้อไปแต่เราอย่าไปกล้อง ตัดลูกตัดแม่กันคนเราในเตงเออ ตัดเดินตัดได้ตัดเปือน